ตามจุดต่างๆนะครับ เปิดเพลงเลยลูก สามนะครับ ไปรอจุดที่หนึ่งเลยครับ
สมมาตรคำถนอม วัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ในนามของคณะถิ่นสู่สากล จังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีเอาไว้ จึงได้จัดกิจกรรม ภูมิปัญญาบนผืนผ้ากล จังหวัดกาญจนบุรี ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ให้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนและท้องภูมิปัญญา ผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดกาญจนบุรีอีกทั้งทางศิลปะวัฒนธรรม และการแสดงทางวัฒนธรรมการเสวนาในหัวข้อภูมิปัญญาบนผืนผ้าภู
ปัญญาบนผืนผ้าภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสุธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้ร่วมกับสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี การทอผ้า ผ้าทอมือผ้าพื้นถิ่น ให้มีมาตัดร้านก็บอกว่าลายมันไม่ตรงกันเลยต้องฝากตัวเองนะครับ ร้านก็บอกว่าตัดแล้วมันไม่ตรงกันผ้าสองชิ้นอันจะนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับจากการจำหน่ายผ้าแล้วก็จะเป็นเจ้าภาพจัด กีฬาคนพิการครั้งที่ 38
2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
แฟชั่นโชว์นะครับ บริเวณหน้าโรงหนัง XF Cinema แห่งนี้นะครับซึ่งอีกนะครับ รวมถึงนางแบบนายแบบนะครับในจังหวัดกาญจนบุรีได้ให้ท่านประธานในพิธีได้เยี่ยมชมนะครับบูธผ้ากะเหรี่ยงสักครู่นะครับ
หาไป ไว้เป็น ที่ระลึกนะครับว่าเราครับ คนที่ไม่ได้มา รวมทั้งจากนี้ไปนะครับนักท่องเที่ยวบ้านพระแม่ธรรมะนำคนมาเที่ยวเที่ยววัดนะครับที่พระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงคนศรัทธาเป็นส่วนมาก
หากพี่จะยื่นใบจอง บอกจากใจชอบสาวถึงหมดสิทธิ์เป็นเจ้าของ ก็ยังยกย่อง ว่าเธอคือไทยเรื่อยมามอบมาลัยสายตา แด่เทพธิดาพา พอได้หรือเปล่าหากพี่จะยื่นใบจอง